อีกหน่อยได้ไหม37 บาท 60 บาท โอ้โหเพื่อนๆอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ซอด้วยเนาะ ใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้ะ เออ นี่แหละแผงนี้สวยคูณ 5 มาคูณ 500เธอ ไอ้บ้า คูณ 516 เท่าไหร่วะ เหรอเพื่อน เอ้ย 77,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆพบกับช่อง TURBO NO.1 เหมือนเดิมนะจ้ากับซอโบจ้าเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปเนาะวันนี้อยู่กับเกม Gemstone Gold Gemstone Gold Gemstone Gold โอเคเดี๋ยวมาลองก่อนวันนี้นะซอพกทุนมา จริงๆซอพกมา 8,000 แหละซอลองไปก่อนแหละ โอเค วันนี้มาลองกันเพื่อนหมุนเทอร์โบไป30หมุนไป bet 100เว้ย ไป นี่แหละมาจ้า อ่ะ ดีนะเอ้ย สวยจ้า อ่ะ วางไปได้ด้วยแตกว่ะเฮ้ยดีนะเพื่อนๆสำหรับเกมนี้นะ ทองอัญมณี เป็นตัวเลือกหนึ่งที่สวยมากนะ มาสิวะ ปะ จ้ะ ชอบจ้ะคูณไปเลยจ้ะ สวยนะเพื่อนๆ รางวัลก้อนโตไปจ้ะหมับเข้าไปครับ 2,275 บาท มา มา65ไป165 เบท100ไม่เข้าก็ให้มันรู้กันไปวะ นะเพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าแบบคนไหนทุนไม่ถึงก็ไม่ต้องเล่นแบบซอนะเอาแบบว่าเบาๆไปก่อนนะซอลองเล่นให้ดูก่อน2,917 บาท มาสิ ไป ไป เราเปิดโบนะมันก็จะเร็วๆหน่อยนะเพื่อน ดูให้ทันเนอะ ไป แต่ แตกมาเถอะไงก็ดูทัน นี่แหละปะ ชุดนี้สวยจ้ะ scatter ลงไปจ้ะ ฮัลโหล ไม่มานะ scatter ไม่มานะไปแผงนี้สวยจ้ะ สวยนะ โอเค bet 100ได้มา25 บาท มาสิมา ไม่ได้ก็เจ๊งแค่นั้นแหละ Scatter ยังอยู่นะ คูณ4ไป400โอ้โห50ไป มา ไป25 บาท เพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยไปลองไปตามได้ ใครอยากให้ซอเล่นเกมไหนก็เม้นมาเว้ยเดี๋ยวซอไปเล่นให้ ไป <coughs> อีก40อีก75 บาท คูณ2คูณ5ไปแล้วจ้ะ เลิศค่ะ1,325 บาท มา ไม่หมดก็เลิกอ่ะ ไม่ใช่สิเราต้องบอกว่าหมดก็เลิกก็แค่นั้นแหละไม่หมดก็เลิก ปั่นจนพรุ่งนี้เลยมั้งโอ้โห ไป ดีจ้ะ โอ้โหแผงนี้สวย แผงนี้สวยจ้ะแต่ตัวคูณไม่เข้านะตัวคูณไม่เข้านะ ไม่สะใจว่ะ ซอขออีกหน่อยนะ ขอเพิ่มอีกนะ ซอขอเพิ่มอีกหน่อยนะไปเบ็ด150 auto ไปเหมือนเดิม30หมุน ไป ไป ได้ไหม150 scatter ไม่ลงนะ วาบไปตัวคูณไม่มานะเพื่อนๆไป สวยจ้ะ คูณมาแล้วคูณเริ่มมาแล้วจ้า คูณ2ไป675 บาท มา มา scatter มาอีกจ้าฮัลโหล มับมับมับ มาหยอก เหมือนในนี่เลยวะหน้าตาเหมือนมาริโอเลยวะเฮ้ย ช่างเถอะแล้วแต่ ช่างเถอะ37 บาทโอ้โหเอ้ย ไม่ได้อย่างนี้เถอะ มาเซ ไอ้ฟรีอยู่จ้ะเลิศจ้ะมาดูซิว่าฟรีของเขาจะให้เราเท่าไหร่เว้ย อะไรวะ อ่ะ วิ่งเร็วเนาะ นี่ ขออีกหน่อยได้ไหม37 บาท60 บาท โอ้โหเพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้ะนี่แหละแผงนี้สวยคูณ5มาคูณ500เธอ ไอ้บ้า คูณ516เท่าไหร่วะ โหลเพื่อน เอ้ย 77,000ซอจะบ้า ซอจะบ้า ไอ้ห่าเข้าอ่ะ คูณ500ซอจะบ้าตัวคุณดีมากเลยว่ะช็อตนี้ ซอ love เลยอ่ะ โอ้โห ซอพกมา8,000ซอได้โอ้ยเกือบแสนน่ะ เวอร์ไปปะวะ แตกได้ไงอ่ะ500อ่ะคูณ500อ่ะเยี่ยสองงงอ่ะ มาอีกจ้า อันนี้20 50 30 scatter เข้าไหมจ๊ะ ฮัลโหล โอ้โหไม่มานะจ๊ะ คูณอีก550ไอ้บ้าเกมเป็นไรเนี่ย อีก140,000อ้ายซอจะบ้าบ้านซอจะแตกแล้ว ซอได้มา200,000ไอ้บ้า อ้าย ซอกรีด อ้ายซอไปเล่นแล้วซอเลิกแล้ว ซอเลิกแล้วซอไปเล่นแล้วไอ้675 บาทเอาคูณอีก บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว600,000กูจะบ้า กูจะบ้าจริง อะไรเนี่ย เพื่อนๆ เวอร์เกินว่ะเวอร์จริง ซอได้มา600,000ซอได้ทุนไป8,000ไอ้บ้า600,000เพื่อนๆซอไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าซอดีใจว่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ซอไปก่อนเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.